สวัสดีครับ เราก็มีในเกม Soulland New World กันนะครับในคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปของวงล้อหรรษาภาคที่ สิบ แล้วนะครับ ก็เดินทางกันมาอย่างเนิ่นนานสำหรับตัวกิจกรรมนี้นะครับตัวกิจกรรมวงล้อก็เป็นกิจกรรมที่หลายคนชอบนะเพราะสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยก็สามารถเกิดได้ในกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากดวงดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคว้าเพชรได้เยอะๆและ เปิดสัตว์ได้ตัวแบบใหญ่ๆเนี่ยก็มาขายเป็นเพชรแล้วก็มาแปลงเป็นพวกแบบการ์ดและอุปกรณ์วัสดุวัสดุต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นกิจนี้จะเป็นกิจที่ผู้เล่น สายดองสายเติมน้อยเนี่ยก็ชอบกันนะครับส่วนใครที่เป็นสายเติมสายเปย์เนี่ยก็ยิ่ง love ไปใหญ่เลยนะครับการ์ดเต็มการ์ดแน่นกันทั่วหน้านะครับซึ่งวันนี้ก็มีการเพิ่มของรางวัลนิดนึงนะครับเป็นการอัปเดตขึ้นมานิดนึงจริงๆนะครับแล้วก็มีการ เพิ่มกิจกรรมเข้ามาในช่วงนี้ด้วยรวมไปถึงมีการ rerun การ์ด ultimate ด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะถูกใจบางคนและก็ไม่ถูกใจบางคนนะครับเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มดูจากตัววงล้อก่อนเลยนะครับการเลือกการ์ดนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่หรือเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็แนะนำแบบ basic เลยก็คือทำทุกอย่างให้เลเวลห้าก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยพุ่งสักการ์ดการ์ดสักใบสองใบเนี่ยให้มันเวลนำๆเพื่อนไปนะครับการ์ดใบแรกที่แนะนำเลยนะครับที่เป็นตัวที่แรงที่สุดนะฮะเราก็เห็นผลง่ายๆเลยก็คือการ์ดจูชิง นะครับนะต้องจูชิงเนี่ยก็เป็นการ์ดที่ดีมากๆนะครับอันนี้แนะนำไว้ก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่จะทำเอานะครับว่าชอบตัวไหนเนาะ อ่าส่วนตัว อ่าของรางวัลข้างในนะครับเราจะเป็นทางด้านตัวช้างก้านกล้วยนะครับเนี่ยเหมือนเดิมนะครับรอบก่อนได้เป็นก้านกล้วยเหมือนกันนะถ้าจะไม่ผิด นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับพี่เกียรคิดใหม่ก็เอาอันเก่ามาขายนะครับแต่นี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับเราเน้นเปิดมาแล้วขายทิ้งแล้วก็เอาเพชรมาโลต่อนะครับทีนี้ครับผมการเปิดด้วยรางวัลสะสมเนี่ยนะฮะถ้าเราจะมีการแจกตัว หยกทองคำนะครับเอาเป็นรางวัลใหญ่ๆก็พอเนาะหยกทองคำเนาะแล้วก็พันสามร้อยห้าสิบแจกหยกทองคำอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็พันห้าโลเป็นการเพิ่มหินหินเทพของเจอินเข้ามานะครับอ่าเอฟเฟกก็คือเมื่อเลเวลพลังกดดันเพิ่มขึ้นการโจมตีเทพเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเทพเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ชั้นนั่นก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทั้งรุกและรับในหลอดเดียวกันนะฮะสำหรับตัว หินเทพเจอินนะครับ พันเก้าก็จะเป็นทางด้านตัวหยดทองคำนะครับก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เราจะได้มาหากมาถึงนะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยเนี่ยก็จะเป็นทางด้านตัว การ์ด เจอินนะครับแต่เป็นแบบ เอส เอส อาร์ นะครับไม่ใช่ ยู อาร์ นะครับค่อนข้างกินพอสมควรเลยนะก็จะได้นะฮะ <laughs> เจ ยู อาร์ ก็ไม่เสียหลายเนาะระดับ สองพันห้าร้อยโลแล้วอะนะครับ อ่า สามพัน เนี่ยก็จะมีตัวอ่าคริสตัลต่างๆนะครับที่เป็นคริสตัล rare นะฮะบางอันนี่ก็ต้องใช้เขาเรียกว่านะ เทชีวิตเพื่อตามหามันนะครับมีคริสตัลตรงโกงเยอะมากนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยนะไอตัวไฟพิภพเนี่ยก็มีการเพิ่มสยบและแม่นยำนะครับ อ่ามีหมีมีการเพิ่มค่าฟันนะฮะอ่าไหนดีเนาะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะอ่ามีหมีตัวนี้ก็เพิ่ม damage ลึกขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็งูงูตัวนี้ก็เพิ่มชำนาญธาตุนะครับเนี่ยเผาโลกเพิ่มลึกขึ้นนะฮะ อ่าตัวคนนี้จะเป็นเรื่องนะไอ้สามสี่ตัวแรกเนี่ยหาง่ายอยู่นะครับไอ้พวกข้างหลังเนี่ยไอ้พวกคำรามพิภพรัดคอเนี่ยอันนี้หายากนะครับ แล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบก็เอากระดูกอ่าเออกระดูกเป็นมุม อ่า ยู อาร์ มาทำก็ได้นะครับแล้วก็เป็นของที่ดีนะฮะกระดูก ยู อาร์ เนี่ยนะครับเปิดทีก็อืมโคตรแรงนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเท่าไหร่สามพันเนาะเอออ่ะสามพันห้าสามพันห้าร้อยโลนะต่อมานะครับ ตอนนี้เราก็มีการเลือกตัวกระดูกอกนะครับหินเสริมเวทสองอันนะครับ แล้วก็ตัวอ่าคริสตัลชุบกระดูกผสานนะครับรอบก่อนมันเป็นมันไม่ใช่อันนี้นะรอบก่อนเป็นอ่า อ่าเดี๋ยวนะผมคิดชื่อหนึ่งนะมรกตนะครับผมมรกตก็คือตัวที่มันเจาะโล่นะฮะอ่าแล้วมันเป็นจมรกตเนาะเออทำไมมันเปลี่ยนวะเนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าพวกคุณชอบหรือเปล่าผมว่ามรกตดีกว่านะส่วนตัวผมไม่ได้ เอ ดี เค เนาะอืม นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วก็มีการให้อ่าเสียแดงเลือกเอานะครับก็แนะนำทำจูชิงให้ไปให้สุดกับทางห้าวนะครับเน้น damage ล้วนๆนะฮะหรือจะทำแบบเฉลี่ยๆกันก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าไหนแรงกว่าเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวก็เน้นทำ damage ให้มันเต็มๆก็พอ นะครับ แล้วก็ตัว หกพัน นะครับ หกพัน ก็จะเป็นอ่าตัวเลือกสัตว์นะครับก็จะมีตั้งแต่อ่าสัตว์ แรกยันปัจจุบันเลยนะครับครบครบหมดเนาะ น่าจะครบหมดนะฮะก็ถ้าเกิดว่าจะเอามาใช้งานจริงก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมดีสุดแล้วนะครับอ่าเพราะใช้งานจริงได้บ่อยนะเพราะเราเล่นในอ่าเส้นทางมังกรพวกนี้เราก็เข้าไปเติมกันบ่อยนะครับเพราะงั้นตัวนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วแหละแต่ที่เหลือก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ นะหรือจะเลือกมาเอามาขายก็ได้นะครับน่าจะขายได้อยู่มั้งนะมันคือรูปค้อนอยู่ นะครับ อุ้ยซึกเลยเช้าไปนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้ในตัววงล้อมันนะครับอ่าก็เรื่องแพ็คอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ให้ดูแบบผ่านตาแล้วซึ่งทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละนะครับคนทั่วไปเขาก็ไม่ได้กดกันหรอกเนาะอาจจะมีกดบ้างแหละไอตัวเนี้ยตัวนี้การกดเสริมนิดหน่อยนะครับแต่ลืมอย่าลืมนั่นเนี่ยของขวัญการเวลาเนี่ยอย่าลืมซื้อนะครับอ่าใช้ถั่วรถก็จะ อ่าห้าดอลลาร์ก็เหลือหนึ่งดอลลาร์เนาะก็คือสามสิบห้าบาทนั่นเอง นะครับส่วนทางทางร้านแรกเขานะครับไอ้กล่องสองอันนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นกันมาบ่อยแล้วแหละคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับอยากได้อะไรก็เลือกเอานะครับอันนี้ไม่มีอะไรบังคับเนาะ นะครับผมเลือกเอาเลย นะครับ ส่วนของรางวัลนะครับอืมมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำเป็นพิเศษเนาะแต่ก็แนะนำไว้ก่อนนะครับใครที่ยังไม่ทำตรีศูนย์นะครับก็ทำตรีศูนย์ไปเนาะมีการเพิ่มกำลังเออมีการเพิ่ม damage ทักษะวงแหวนเอออยู่ในนั้น นะครับพวกหินประทับอุปกรณ์หินทับเครื่องประดับก็ดีนะครับราคาถูกๆอย่างนี้เนี่ยเอาไปทำการเปิดสลักนะครับ อ่าไม่เป็นชุดราชนาหรือชุดเก่าก็เอาไปทำกันซะนะครับหลายคนก็ยังไม่ครบกันนะครับอ่ากล่องหินแดงนะครับผมอันนี้ก็ ใครที่คิดว่าเหลือแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็อันนี้ก็เลือกได้นะครับ อ่าแล้วก็อันหนึ่งที่ผมแนะนำให้เลือกเลยนะครับก็คือด้านคือชิ้นส่วนกระดูกวิญญาณ ยู อาร์ นะครับ อ่าเป็นกระดูกสีทองนี่นะกระดูกแมงมุมนะเลือกเลือกสะสมไปเรื่อยนะครับก็คือมันแปดร้อย อ่าเหรียญนำโชคนะครับต่อสิบเศษนะครับคุณก็จะซื้อได้กิจละสองกล่องเท่านั้นเองก็คือกล่องละยี่สิบนะครับเก็บห้าเดือนนะครับถ้าว่าตัววงล้อเอาพูดผิดตัว อ่าบูชาเกลือเนี่ยคุณไม่ดวงดีใช่ไหมคุณก็เก็บแบบนี้แหละอ่ากิจละพันหก นะเพราะมันซื้อได้สองกล่องใช่ปะอ่ากิจละพันหก พันหกไปเรื่อยเนาะแล้วก็ได้ที่ยี่สิบเศษใช่ปะล่ะเออเก็บห้าเดือนกระดูก ยู อาร์ ก็งอกแล้วนะครับบอกเลยว่ากระดูก ยู อาร์ นะครับกระดูกแมงมุม ยู อาร์ นะแค่เลเวลหกสิบนะครับเก่งกว่ากระดูกในตัวคุณหนึ่งร้อยหกสิบรวมกัน สามสี่ อันด้วยซ้ำไปนะครับผมบอกเลยว่ามันโกงจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้น เริ่มเก็บกันได้เลยนะครับจริงๆเขาก็เก็บมานานแล้วแหละนะครับอันนี้คือดีจัดนะแนะนำเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีแนะนำนะนะนะครับมีอันนี้มาขายด้วยนะครับสำหรับคนที่อ่าเขาเรียกว่าหาตัวเจาะไฟหรือแบบตัวบวกการ์ดไม่มีเนี่ยผลึกแตกแสงเทพนะครับห้าสิบเหรียญนำโชคนะฮะซื้อได้ห้าครั้งก็เป็นสองห้าสิบนะฮะอันนี้ก็ซื้อได้นะครับเป็นห้าสิบก้อนเนาะอันนี้เออไปเจาะไฟไปขุดไฟ กันนะครับ อ่านั่นก็มีแนะนำแล้วนะเออพวกขุดกระดูกอะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำอะไรก็ทำไปนะครับก็หมดแล้วสำหรับตัวอ่าวิธีการวงล้อนะครับก็มีเพียงเท่านี้ที่แนะนำไปนะครับ มาดูทางด้านกิจกรรมกันบ้างนะครับกิจกรรมพวกแบบว่าเดิมพันสัตว์เลี้ยงอ่าเอามาแข่งกันเนี่ยก็วงวนกลับมานะครับซึ่งเป็นกิจหนึ่งกิจกรรมที่ทิ้งเวลาโคตรนานนะครับสำหรับการรีรันนะฮะก็ไม่ได้ว่ามันดีหรอกแต่หมายถึงว่าลักษณะอ่า ของกิจกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนใคร นะครับเกมนี้นะผมจำไม่ผิดนะผมทำคลิปมันมาแต่ปีก่อนนะช่วงเกมเปิดใหม่ๆเลยแบบไม่รู้อิโนเน่อะไรเลยนะครับเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าตัวแล้วมีเต่าน้อยหมาป่าอุปลูลูนะครับเหมียวน้อยแล้วก็จิ้งจอกนะครับจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยใส่แต่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าแพ้แม่งทุกนัดนะครับ <laughs> แต่นัดไหนนี่เหรียญเหรียญไม่พอเดิมพันมานะก็คือมันชนะเนาะเออ นัดแรกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเต่ากินมั้ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าตัวกิจกรรมที่โอ้แบบว่าโคตรนานเนาะเป็นกิจกรรมแบบโบราณจัดนะครับซึ่งทำการอ่ารางวัลโหวตเนี่ยได้ตัวถ้วยรางวัลสองอันนะครับผู้ชนะโหวตได้คูณห้า นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันนับเหรียญต่อเหรียญหรือเปล่านะสมมติว่าเราแทงไปเหรียญหนึ่งใช่ไหมเออหนึ่งพันเหรียญหนึ่งนะครับจะได้เท่าไหร่เนี่ยก็ไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็อ่ากดไปครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ทีนี้ต้นทะเลใจนะครับรอบนี้ก็มานะครับมันมีรอบหนึ่งที่ไม่มาเนาะรอบก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่ารอบนี้ก็จะมีรอยเท้าเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็จะเป็นตัวผีเสื้อนะครับ ดูได้ปะเนี่ย อ๋อดูได้นะครับในผีเสื้อนะครับ ต้นกลางสูงเนาะชอบนะครับเป็นสีทองนะฮะ ตัวตุ๊กตาหิมะโซแมนนะครับ ตัวนกฟีนิกซ์อมตะนะครับผม เนี่ยขั้นสองขั้นสามก็จะมีนกวิ่งตามแล้วนะครับไอตัวนี้จะเป็นตัวอ่า ดวงดาราเนาะอันนี้ก็สวยนะอันนี้ผมชอบนะฮะ เนี่ย แล้วก็เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับเออน่าจะรอบก่อนปะหรือรอบก่อนๆนี่แหละ อันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับเป็นโลมา นะก็เลือกเอาเลยแล้วแต่ความชอบนะครับถ้าหากเปิดครบ ได้เศษตัวพวกแบบตัวการ์ดไปครบเจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ยก็จะมีการเลือกโปรไฟล์นะครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เก่าครับผม อันนี้พูดใหม่เลยว่าอันนี้โคตรเก่านะครับอันนี้ก็เก่าชิบหายนะครับอันนี้ก็ใหม่ขึ้นมาหน่อยนิดหนึ่งนะครับก็มีการอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย นะครับ อ่าพวกจุดฟงจุดไฟอะไรพวกนี้ก็จะมีการแจกพวกตัว แก่น เอช พี นะครับทั้งซักก็เป็นของแจก อาร์ บี บี ทั่วไปนะครับไม่ต้องไปมองมันเยอะนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับฝึกสัตว์วิญญาณเนาะเออ login แล้วก็ออนไลน์ครบยี่สิบห้านาทีเนี่ยก็รับอ่าเหรียญตีนแมวนะครับเอาไปเดิมพันตัวสัตว์ที่มันแข่งกัน นะครับอ่าพิธีสีทิศเนี่ยก็มีกิจหอการค้านะครับบริจาคร่วมสิ่งของสำนักอะไรพวกนี้เสด็จงานเลี้ยงนะครับก็ได้ถ้วยทองคำมานะครับแล้วก็เดิมพันแชมป์พวกนี้นะครับเนี่ยเอาไปเดิมพัน ก็จะได้ของพวกนี้มานี่อะไรเนี่ย ทำนายสัตว์วิญญาณอายุสามสิบวันด้วยนะครับโอ้ยังจำกัดด้วยนะ <laughs> ถ้าจริงของดีขนาดนั้นนะครับของข้างในก็โอ้โหใช้คำว่าเบเบนะไอ้กิจกรรมแบบนี้เนี่ยมันคือของรางวัลแทบจะแบบว่าไม่ต้องดูเยอะเลยนะครับกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยของรางวัลจะเป็นด้านแบบนี้เสมอ นะครับไม่ค่อยแบบต่างกันสักเท่าไหร่นะก็เนี่ยอันนี้ก็เลือกไปเป็นหินจืรพเก้านะครับ เลือกทองคำกุญแจซิลหลัวสูตรการรับนะครับเนี่ยทำไมถึงคนถึงเคินดองแบบว่าดองนานๆมันถึงแบบว่าไม่ต้องเปลืองดอนมากในการทำแบบพวกแบบกายแท่งมังกรสายฟ้าเนาะถ้าแบบกัดฟันได้แบบนานๆสักหน่อยนะครับแต่ผมเพิ่งออกออกกายแท่งมังกรไปเนาะ อ่า ใช้ประมาณไม่ไม่เกิน หนึ่งพัน กุญแจนะตอนเปิดนะถือว่าโชคดีนะครับดองเจ็ดเดือนนะก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนี่แหละแจกทีละสี่สิบบ้างไอ้นู่นสี่สิบ ไอ้นี่สี่สิบแจกไปแจกมารวมถึงเติมกองทุนเนี่ย ลงไปลงมามันเอามันก็เวียนพันนะครับเพราะงั้นอ่ากุญแจซิลหลัวเนี่ยดองกายแท้มังกรเนี่ยก็ไม่ได้ไกลเกินมือ นะครับ เนี่ยก็หมดแล้วสำหรับตัวหน้ากิจกรรมนี้นะครับผม มาดูสุดท้ายครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือการเรียนของการ์ดถังซานนะครับหรือที่ผมชอบเรียกว่าถังหอกนั่นเองนะครับการ์ดถังหอกเนี่ยก็ status พื้นฐานของพี่แกนะครับก็จะให้เป็นตัวค่ากำลัง นะครับนะค่ากำลังนะ นะฮะแล้วก็ทักษะความสามารถของพี่แกเนี่ยก็จะให้เป็น อ่าตัวการเรียกว่าเสียงหอกลงมาข้างหน้านะครับผมดูก่อนนะครับกินไม่ทนด้วยเอ้า นะครับอ่าตัวนี้นะครับนะหากทำการอ่าปล่อยทักษะวงแหวนนะครับจะทำการเรียกหอกและใช้เงินคามพุ่งลงมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็แค่ให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็ไล่เสียบศัตรูนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยขั้นที่สี่กับห้าเนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยหงายหลังได้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือติด stun นั่นแหละนะครับ เพราะงั้นเป็นเป็นการ์ดหนึ่งในการ์ดที่ใช้ พี วี พี กันนะครับหนึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นได้ผลได้ชัดเลยนะว่าตัวคนมีถังถังหอกเนี่ยเวลสี่ขึ้นไปเนี่ยจะได้เปรียบกว่าคนที่ไม่มีถึงเวลสี่นะครับเพราะมันเสียมันติด stun แล้วจังหวะนั้นแล้วก็ยำมันไปก่อนนะครับจังหวะยำเนี่ยบางวิญญายุทธเนี่ยมันติด stun ติดนู่นติดนี่นะครับแล้วก็รวมถึงอ่าพวก skill ยังอ่าการอื่นในตัวเนี่ยอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามมันติดงึกงักเนาะทำให้แบบว่าอ่าติด ซี ซี ไปสู้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่าสำหรับเหมาะการ พี วี พี ซะมากกว่านะครับแต่ก็ทำ damage ทุก content นั่นแหละนะครับแล้วก็แถมตัดการ์ดเป็นทางด้านตัวกำลังด้วยก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีนะครับส่วนใครชอบก็เปิดเอานะครับแต่ผมขอผ่านไปก่อนนะผมจะได้การ์ดอื่นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นใครเป็น เอฟ ซี ถังหอกก็จัดการไปเลยนะครับสำหรับตัวถังหอกเนาะนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้ทำคลิปนี้มาสักพักหนึ่งเนาะไม่รู้จะพูดหาอะไรกับมันดีนะครับ <laughs> ในกิจกรรมก็จำเจนะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมด้วยนะครับแล้วก็ให้โชคดีสำหรับตัววงล้อนะครับปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม